ปั่นหมี่แบบธรรมดาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ บ่อั่นเพิ่นสิปั่นบ่คือกันพี่น้องกับแบบขีนในตัวแบบขีนในตัวกับแบบขีนธรรมดาบ่ปั่นคือกันพี่น้อง นี่ยายรัตมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่สิปั่นแบบ ขีนธรรมดาสู่เบิ่งพี่น้อง คันขีนคันขีนธรรมดา อั่นพอเราปั่นฮอดแล้วแล้วเราใส่ขีนใส่ใส่ขีนทางหัวแล้วเราก็เริ่มมา เริ่มมานับอั่น ลำที่แรกเราสิบ่ใส่พี่น้อง ลำที่แรกเราสิบ่ใส่เราสิมาใส่ลำที่สองพี่น้องบัดกลับไปบัดกลับมาเราใส่สุดแต่ว่าบัดกลับไปเราใส่เริ่มใส่อันที่สองพี่น้อง แบบธรรมดาแต่ว่าคันเป็นแบบขีนในตัวเราสิใส่ไปหมดพี่น้องบัดมาเราก็ใส่หมดบัดไปเราก็เริ่มใส่หนึ่งอีกคือกันพี่น้องคันแบบขีนธรรมดาบ่คันแบบขีนในตัวเราสิใส่หมดซุลำพี่น้องมันสิลำเท่ากันมันสิบ่มีลำน้อยลำใหญ่จั่งซี้พี่น้อง อันนี้ลำขีนธรรมดามันสิเป็นลำน้อยอยู่ขอบพี่น้อง บัดมาเราใส่หมดบัดไปเราบ่ใส่พี่น้องแล้วเราใส่อันที่สองบัดไปขีนธรรมดามันก็เลยลำน้อยกว่ากัน แต่ว่าคันเป็นแบบขีนในตัวนี่เราสิใส่หมดเทิงบัดไปบัดมาพี่น้องมันก็เลยสิขีนมันก็เลยสิลำเท่ากันเทิงบัดขอบพี่น้อง ลำบ่มีลำน้อยลำใหญ่จั่งซี้พี่น้องอันนี้ ขีนแบบธรรมดามันก็เลยมีลำน้อยอยู่ขอบพี่น้องขอบข้างนั้นข้างนี้ล่ะพี่น้อง